สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พามาดูข้าวโพด สี่สิบ วันนะครับ ฉีดหนอนไปห้ารอบ พอแล้วนะ จบครับ จบนะครับ มาให้ดู ทำไม ฮอร์โมนเคมีกับฮอร์โมนอินทรีย์เนี่ยนะ จะเรียกกันไม่ได้ เรียกว่า อาหารทางใบ อา อาหารทางใบนะครับ อาหารทางใบแบบเคมี แล้วก็แบบ แบบอินทรีย์นะครับ นะ มันแตกต่างกันยังไงนะครับ มันแตกต่างกันยังไง ทำไมมัน มันถึง ถึงนิยม แล้วก็ไม่นิยมนะครับ มันเป็นเพราะอะไรนะ มันเป็นเพราะอะไร อ่า เรามากล่าวถึง ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเคมีเนี่ย ปุ๋ยทางใบเนี่ย นะครับ ปุ๋ยทางใบเนี่ย ก็ไม่ได้ศึกษา จนลึกขนาดนั้นนะครับ นะ ก็ทำมาจากหัวนะครับ หัวเคมีนะครับ มันก็คือสารเคมีที่ มีธาตุอาหารไนโตรเจนนะครับ ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ อันนั้นมันคือสารเคมีที่ ลงไปในดินปุ๊บนะครับ มันไม่สามารถฉีดในดินได้นะครับ มันโดนดินแล้วดินจะทำการ เกิดอาการรัดตัว นะ ดินแข็งครับ ฉีดเคมีบ่อยๆบ่อยๆดินแข็งครับ ทั้งยาคุมทั้งยา ฆ่าหญ้า นะเราก็ฉีดไปแล้ว แล้วเรายังมาฉีดฮอร์โมนตั้งห้ารอบหกรอบ นะฉีดอาหารทางใบเนี่ยห้ารอบหกรอบ มันทำให้ดินนะครับ คุณภาพมันต่ำลง นะครับ ดินเนี่ยในดินเนี่ยนะครับ มีทั้งรากนะ บอกก่อนนะครับ นะ ข้าวโพดตรงเนี้ย ใช้อาหารทางใบ เป็นอินทรีย์นะครับ ไม่ได้ใช้ยี่ห้าห้าห้านะไม่ได้ใช้ปุ๋ยเกตนะครับ ส่วนแปลงอื่นๆเนี่ยใช้ปุ๋ยเกตนะครับ นะ ผมให้ดู มันมีอยู่อีกแปลงหนึ่งนะครับไม่ได้ถ่ายให้ดู ไม่ได้ใส่ฮอร์โมนเลยนะครับ ปลูกพร้อมกันไม่งามเท่านี้นะครับพันธุ์เดียวกัน ดินสวยเหมือนกันนะครับ ใบไม่บานไม่ผึ่งแบบนี้นะครับ รู้เลยนะครับในคลิปอาจจะ ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะครับว่าปุ๋ย อาหารทางอินทรีย์เนี่ยมันเป็นยังไงอาหารทาง ทางใบนะแบบอินทรีย์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้นะครับเวลาเราทำอะไรเราก็ต้องนึกถึง สภาพแวดล้อมให้ดีๆนะครับอย่างดินนะ อย่างเวลาเราฉีดฮอร์โมนไปมันลงดินปุ๊บเนี่ยทำให้ดินเนี่ยมันรัดตัวมันแข็งนะครับเวลาเราทำต่อไปมันก็ยากลำบาก ทำไปคุณภาพ ดินเนี่ยมันต่ำลงเราอย่าทำนะครับอย่าทำให้เราไปหาปุ๋ยนะครับอินทรีย์ อาหารทางอินอาหารทางใบเนี่ยนะครับอาหารทางใบแบบอินทรีย์เนี่ยมาฉีดนะครับถามว่า อี เอ็ม ได้ไหมไม่ได้นะครับถามว่ากากน้ำตาลได้ไหมไม่ได้นะครับ อย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีธาตุอาหารให้ครบๆนะครับไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอาหารเสริมอาหาร รองอาหารเสริมนะครับมันต้องมีนะมีจากไหนนะครับมันอยู่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราหมัก เราไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อนะครับเราไป ถ้าเราหมักผลไม้ไม่ได้โพแทสเซียมฉีดยังไงก็ไม่เขียวฉีดยังไงต้นก็ไม่ใหญ่นั่นคือธาตุอาหารโพแทสเซียมเยอะ เราเอา หญ้าแห้งเราเอา ของที่มันมีฟอสฟอรัสเยอะ ฉีดยังไงก็ไม่เขียว นะครับ มันจะมีหลายๆอย่างนะครับที่มารวมกันแล้วมันทำให้ไนโตรเจนมันสูง นะ ทีนี้เราต้องมาดูด้วยนะว่า ฮอร์โมนที่เราฉีดเนี่ยมันมีธาตุอาหารอะไรบ้างถ้าเป็นแบบอินทรีย์เนี่ยไม่มีใครบอกหรอกครับว่าไนโตรเจนกี่เปอร์เซ็นต์ฟอสฟอรัสกี่เปอร์เซ็นต์โพแทสเซียมกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มีธาตุอาหารรองอะไรบ้างมีธาตุอาหารเสริมอะไรบ้างธาตุอาหารสังกะสีแมงกานีสอะไรเงี้ยพวกเนี้ยนะครับ คือไม่บอกหรอกครับเพราะเขาไม่ได้ตรวจในห้องแลบ นะ ไม่ได้ส่งไป ตรวจผลในห้องแลบว่ามีธาตุอาหารอะไรบ้างนะครับสิ่งที่จำเป็นต่อพืชนะมีอะไรบ้างนะครับ คือสิ่งที่ผมจะนำเสนอนะก็ให้เลือกเป็นอินทรีย์นะครับ ให้หมัก ลำก็มีไนโตรเจนเยอะนะครับ เอาพืชสีเขียวมาหมักอ่ะมันจะได้ไนโตรเจนเยอะนะครับอ่า ผักตบใบผักตบมาหมักหรือจะมาทำอะไรนะ กระบวนการการหมักเนี่ยนะ อย่างน้อยก็ต้องหมักเป็นเดือนนะครับหรือมีหัวเชื้อ อี เอ็ม มีหัวเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยสามารถย่อยสลายได้เร็วนะครับสิบวันเจ็ดวันสิบวันฉีดได้ แต่มันใส่ไม่ได้เยอะนะครับ มันมีกรดมีฤทธิ์เป็นกรดสูงพอใส่ผสมเยอะเนี่ยข้าวโพดมันจะเป็นจุดเหลืองๆเหลืองๆเหลืองๆเต็มเลยนะครับ ถ้าลงยอดยอดเน่าอย่างเงี้ย มันมีปัญหาหลายอย่างนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะบิวเวเรียเมทาไลเซียม เอ่อเคยฉีดมาแล้วนะครับ ผม แรกๆเลยนะครับไม่อยากใช้เคมีก็ใช้บิวเวเรียเมทาไลเซียมนะครับ ทั้งหญ้าเนี่ยอาจจะใช้เกลือนะครับใช้ยูเรียนะครับผสมเกลือฉีดแล้วอะไรก็แล้วนะครับ สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องมาจบวิธีนี้นะครับนะบิวเวเรียเมทาไลเซียมถ้าเกิดว่า ไปแปลงข้างเคียงเราไม่มีนะครับเรามีมีแปลงเดียวเนี่ยสามารถฉีดได้นะครับ ไปซื้อหัวเชื้อแล้วมาเลี้ยงเอาแล้วก็ฉีดได้นะครับทุกๆสามวันก็ได้มีโดรนก็ฉีดนะครับวันเว้นวันหนอนลงอะไรเงี้ยตายนะครับ แต่ต้องฉีดอย่างน้อยต้องอย่างมากก็เกินไม่เกินห้าวันนะครับบิวเรียเมทาไลเซียมนะ อ่ะประมาณนั้นนะครับถ้าคนคนเคยเคยฉีดเคยรู้เคยศึกษาเนี่ยนะ ก็จะรู้ว่าคืออะไรนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีความสามารถนะครับ ในการหมักเองหรืออะไรเองแล้วมันฉีดแล้วมันได้ผลนะครับ ดีครับ มันช่วยลดต้นทุนได้ ของ เอ็ม วี ก็ลองมาแล้วนะครับ บริษัทชุดละ สามพัน กว่าบาทชุดอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้บริษัทอะไรไม่รู้ มันก็ถือว่าคุณภาพสูงเหมือนกันนะครับ ฉีดมันก็ลักษณะนี้เลยนะ แอมเวย์ ก็ลิตรละพันนะครับ ลิตรละเก้าร้อยแปดสิบนะครับ ลองแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่สวยไปกว่านี้นะครับ นะ ฉีดแต่ฮอร์โมนอย่างเดียว ไม่ใส่ปุ๋ยเลย อย่าไปเชื่อใครนะครับ อย่าเชื่อใครนะครับ ถ้าไม่ได้ลองกับตัวเอง คุณลองครับ คุณไม่คุณไม่ต้องใส่ปุ๋ย คุณฉีดแต่ฮอร์โมน คุณฉีดแต่อาหารทางใบอย่างเดียว ผมเล่นเลยครับ ยังไงก็ไม่งาม ถ้าเกิดว่าลุป่าอื่นมา มันอาจจะงาม แต่รอบต่อไปมันไม่งามนะครับ ถ้าอาหารดีๆมันหมด ผมต้องบอกก่อนอย่างนี้นะครับ เวลาเขามาสาธิตเนี่ย เฮ้ย ไม่ต้องใส่ปุ๋ย ลองสิ นะครับ ใส่แต่ฮอร์โมนอย่างเดียวนะครับ ต้องดูด้วยนะว่าธาตุอาหารในดินของเราเนี่ย มันมีอยู่นะครับ นะนะครับ ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ <laughs> ก็แนะนำเป็นอินทรีย์ที่ดีที่สุดนะครับ ในการฉีดอาหารทางใบเนี่ยนะครับ ฉีดอาหารทางใบ เป็นอินทรีย์ดีที่สุดนะครับ แต่ปุ๋ยไม่สามารถอินทรีย์ได้ คุณต้องไปศึกษาให้เยอะๆนะครับ ถ้าอยากอินทรีย์ทั้งหมดนะลดต้นทุนนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์มันมีธาตุอาหารอะไรบ้างนะครับ พืชแต่ละแต่ละหญ้าแต่ละพืชเอามาหมักเนี่ยเป็นอะไรบ้าง ไม่ใช่ว่าเอาขี้งัวขี้ไก่มาหมักมาแล้วก็ใส่ อี เอ็ม เอาแกบใส่เอาอะไรใส่ มันไม่ใช่นะครับ เราต้องดูด้วยว่ามันมีสูตรอะไรธาตุอาหารอะไรนะ แต่ถ้าผมทำเยอะอย่างเงี้ยผมไม่ทำเองนะครับ ผมหาซื้อดีกว่า หามาซื้อนะครับ แล้วก็เอาเวลามาทำให้มันเป็นแบบเนี้ยนะครับ ทุกแปลงเนี่ยมันจะได้กำไรมากกว่านะ ไม่ใช่ว่ามัวแต่ไปเอาเศษหญ้าเอาหญ้าเนเปียมาหมักมาตะดูมาโน่นมานี่มันไม่ทันไกลมันไม่ทันกินนะครับ ถ้าเป็นระบบโคกหนองนาเนี่ยมันก็ได้ครับ เป็นประเภทที่เรามีไร่สองไร่นะไม่เกินสามไร่เนี่ยเราสามารถทำนู่นทำนี่อะไรได้อย่างเงี้ยมันก็ทำได้นะครับ แต่ถ้าเรามีระดับสิบไร่ยี่สิบไร่สามสิบไร่ร้อยไร่แล้วเนี่ยมันไม่ได้นะครับ ผมต้องสรรหาที่มันมีประโยชน์แล้วก็ใช้เวลาน้อยที่สุดในการทำนะครับนะประมาณนั้นนะครับ ก็ใครเดี๋ยวใครสนใจเข้าไปดูในเพจครับ มีคนสนใจมาเยอะว่าอะไรฉีดเอาจริงๆแล้วเอาอะไรฉีดแน่เอาอะไรฉีดกันแน่บอกมาตรงๆอะไรกันเนี้ยผมก็บอกในสิ่งที่ผมทำนะครับ ผมไม่มีการมากักนะบอกทำยังไงก็ทำนะครับ แต่สิ่งที่ผมยังไม่บอกก็คือผมยังไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ว่าผมใช้อันนี้แล้วท่านผู้ชมใช้ตามแล้วมันจะกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งมันไม่งามอย่างเงี้ยผมก็ตอบไม่ได้นะครับ ผมก็ยังไม่ไม่อยากจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่ามันมันดีหรือไม่ดีนะขอให้ทำดีก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาบอกต่อนะครับ เนี่ยประมาณนั้นนะครับ แล้วดูคุณภาพดินนะครับ ไม่มีหญ้าเลยนะครับที่ผมทำเนี่ย ทุกแปลงนะครับทุกแปลงไม่มีหญ้านะครับนอกจากที่แปลงตรงไหนมันแกนมันมีแอ่งน้ำเนี่ย นะ หญ้ายาหญ้ามันไม่ค่อยถึงเนี่ยมันก็จะมีหญ้านะครับ อันนี้ทั้งแปลงนะครับไม่มีหญ้านะครับประมาณนั้นเนี่ย ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ยาตัวถูกนะไม่ใช่ไม่ได้ใช้ยาตัวแพงนะครับ ตัวถูกก็คือราคามัน ครึ่งหนึ่งแหละนะครับ หกไร่เราทำพันห้า อันนี้เราหกไร่เราเสียแค่เจ็ดร้อยเนี่ยเห็นไหมเจ็ดแปดร้อย อ่าเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อย มันขวดละสามร้อยหกสิบนะครับเจ็ดร้อยยี่ เราไม่ต้องเสียพันห้าเราเสียแค่เจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ย ถ้าเรามีหกสิบไร่ นะเราไม่ต้องเสียหมื่นห้าเราเสียแค่เจ็ดพัน ไหมเงินมาเยอะนะครับ เราเอาเงินที่ต่างส่วนต่างที่เหลือเนี่ยนะครับเจ็ดพันแปดพันเนี่ยไปซื้อปุ๋ยมาเพิ่มจะดีกว่านะครับประมาณนั้น ก็ ทุกวิธีมีหลายวิธีนะครับ การปลูกข้าวโพดการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับมีหลายวิธี มันอยู่ที่เราคิดว่าจะทำวิธีไหนนะครับผมก็ไม่ได้บอกว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดไม่ใช่ นะครับผมอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ แต่มันยังหาไม่เจอที่วิธีดีกว่านี้นะครับยังหาไม่เจอ อันนี้รากชั้นที่สองเริ่มออกแล้วนะครับเห็นไหม เนี่ย รากชั้นที่สองนะครับรากชั้นแรกอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวชั้นที่สามก็จะตามมานะครับตอนหกสิบวันประมาณนั้นแล้วก็หมดห่วงเรื่องล้มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝากเพจด้วยเข้าไปนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปทุกคลิปนะครับ เข้าไปดูเอาว่ากลุ่มนะครับสำหรับ เข้าไปถกเถียงกันว่ามันเป็นยังไงนะครับส่วนเพจเนี่ยมันจะขายของ นะ ขายของบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ฮอร์โมนนะครับ เรื่องน้ำมงน้ำหมักเนี่ยเดี๋ยวราคงราคาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ มันมีนะครับหนึ่งลิตรฉีดได้สิบไร่ที่ผมใช้เนี่ย หนึ่งลิตรฉีดได้สิบไร่ร้อยกว่าบาทนะครับสองร้อยเต็มที่นะครับร้อย แปดสิบประมาณนะครับร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบขวดหนึ่งนะครับฉีดได้สิบไร่ตก ไร่ละสิบแปดบาทนะครับค่าอาหารทางใบเนี่ยนะสิบแปดสิบเก้าบาทยี่สิบบาท คุ้มครับยังไงก็คุ้มครับหกไร่เราเสียแค่เท่าไหร่ หกไร่อ่ะสิบไร่เนี่ยนะครับ สิบไร่ เราฉีดฮอร์โมนนะเราฉีดอาหารทางใบเนี่ยนะครับอินทรีย์เนี่ย อ่ะขวดละสองร้อยอ่ะเต็มที่นะครับ ต่อครั้งนะครับ ฉีดห้าครั้งเสียเท่าไหร่ห้าสองสิบพันหนึ่งนะครับ เสียค่าสารอาหารเนี่ยพันหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราไม่ฉีดเนี่ย สิบไร่เกี่ยวได้ไม่ถึง เกี่ยวได้ไม่ถึงสิบห้าตันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราฉีดแล้วเนี่ยเราทะลุสิบห้าตันนะแล้วส่วนต่าง อ่าสมมติต่างกันแค่ตันหนึ่งนะแค่ตันหนึ่งนะครับตันละสิบบาท อ่ากิโลละสิบบาทตันหนึ่งก็หมื่นหนึ่งถูกไหม ได้กำไรเพิ่มเข้า เก้าพัน แล้วนะครับ หมื่นหนึ่งเอาไปลบกับค่ายาคุณต้องคิดอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าการลงทุนแล้วมันจะ เสียอันนู้นอันนี้เดี๋ยวก็ไม่ใช่ไม่ได้นะครับถ้าข้าวโพดดี จัดการเลยครับ อัดปุ๋ยอัดยาอัดน้ำนะครับอย่างเดียว ยังไงก็คุ้มครับโอเคครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ